วันนี้ครูมีร่าก็มาถวายเพลที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะ พร้อมกับอาหารพนักงานทุกคนของที่นี่ แล้วก็รวมถึงผู้ป่วยติดเชื้อด้วย คือต้องบอกว่าอันนี้คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าใจสั่นสะเทือนนะคะทุกคน คือมันรู้สึกดีอะรู้สึกมีความสุข รู้สึกขอบคุณที่ตัดสินใจมาในวันนี้ ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่มันได้ช่วยหลาย ๆ ชีวิตให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ได้มาเป็นผู้ให้ ได้แบ่งปัน แล้วก็มั่นใจมากเลยว่าเงินทุกจำนวนที่จ่ายไปอะ เขาจะไปชวนเพื่อนๆของเขาเนี่ยกลับมาหาเราแบบเพิ่มพูนทวีคูณ แล้วที่สำคัญของการมาวันนี้พอใจเราสงบสภาพจิตของเรามันดีอ่ะมันมีความสุขอ่ะเวลาที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงเรารู้สึกดีเนี่ยวิธีการทำเงินที่จะทำให้เรามีเพิ่มพูนเนี่ยมันมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยมีความสุขกับการที่ได้จ่ายออกไป หรือไม่เคยได้แบ่งปัน ไม่เคยได้ส่งมอบให้กับผู้คนเลย ลองใช้วิธีนี้ดูนะการเป็นผู้ให้มันไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะคะทุกคนแค่หยอดตู้ใส่ค่าน้ำค่าไฟนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้แล้วนะ เอาแบบว่าเราให้แล้วเรารู้สึกดีอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปนับที่จำนวนนะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าหลักสิบหลักร้อย ถ้าเราให้แล้วเรารู้สึกดีเรามีความสุขนั่นคือถูกทางแล้ว ให้คุณนับที่พลังงานของคุณ ให้คุณนับที่ไวเวชั่นแล้วก็ความรู้สึกคุณค่ะ นั่นคือสิ่งที่มันคือพลังงานดึงดูดเงิน